ยธรรมเมตังวิหารังอิธมาหุเทติงจานุปกรรมศีลวาทาสเนนะสัมปันโน ยานโมวิโมตานังนโมวิโมติยาอิมังโสปริตังกัตตมังโมโรจติเอสนา เมตตาปิโยโหติอมโนสานังปิโยโหติเทวตาราคันตินาสมาธิวาวิสังนันโดนเต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโนสุข
ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิโต
ปาเรนุปตเต
นะสุทาสหัสสังธัมมังวิโสติสุติเมธิปทาทิทานังญาณาเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชย
ก็จงก็ไป มีจันนาองค์เดียวเลย
นี่ตรงตรงตรงไป
มารู้กันวันสุดท้ายเลยว่ะ ที่วัด การใช้เออเออเออก็เลย
ว่ามาพระพุทธเจ้านั่นนะมาอยู่
การ
ประเคนประทีปให้กับหลวงพ่อนะครับ อาด้านนู้นก็ประเคนเลยเนาะ
ให้ส่งหัวไม่ใช่ของของ
นี่มาตรงนี้เออ เขาให้กับ ลูกสะใภ้นะครับ ประจับพร้อมกันนะครับสวมพร้อมกันพร้อมกับเราผมนะ
สักยานามาธิวาตโนเอวังทวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเทอปราชิตปันรังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเตสัพพโพธานังอาคาปันโตปโมตติสุนาตังตังสุมาคลังสุปามาตังสุวติตังสุขโนโสโหโตจะสุเยขังกัมมจาริสุปนาทินังกายกัมมังวาจากัมมัง
แล้วก็ยาสอง
ขอได้เชิญนะครับนะหยดน้ำสังภาษาก่อนให้กับคู่บ่าวสาวนะฮะ ขอได้เชิญเลยนะครับ ก็ ก็เป็นพี่นะเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานนะคนยิ้มนะ มองไม่เห็นนะตะวันแดงเนาะอ่า วางแผนกันไว้แล้วนะครับจะ เป็นพิธีสงฆ์นั้น ดนตรีก็ จะเล่นเลยเดี๋ยวพอขันหมากมา ก็จะหยุด จะหยุด บอกมอบให้กับ ผู้บ่าวสาวนะครับหมดแล้วนะฮะ
บ้านเราจะเส้นใหญ่ๆเลย
เก็บไว้ให้ดีนะใครมาซื้ออย่าไปขายนะขอก็ไม่ให้ เอาไว้จำนำบอกนั้น <laughs> อ่า เราเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ลุกมานั่ง ที่เดิมนี้นะ